อ่า เดี๋ยวเข้า มาเดี๋ยวจะ
อ่ะกราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนกาญจนาด้านขาเข้าครับ จากบางบัวทองมุ่งหน้าบางใหญ่ครับด้านขาเข้านะครับคู่ขนาน กับรถตรง ต่างระดับ ไซน้อยครับบางบัวทองไซน้อยครับเต็มระบบเต็มระบบครับทุกคนโอ้โหนะครับ ฝั่งนี้ กลวยอุปกรณ์ไม่มีมีแต่ กระบองนะครับกระบองไฟนะครับทุกคนเมาไม่ขับครับวันนี้มีโอกาส ได้มากับนี่ครับ วันนี้ถือว่า ได้รับเกียรตินะครับรับเชิญมาจาก คุณเล็กพวงนะครับนี่นักรบด่านเถื่อนเรามาสังเกตการมารณรงค์เนาะ
ครับผม
เออ ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนดื่ม
ประชาสัมพันธ์
ดื่มดื่มได้แต่อย่าเกิน
ได้ อย่าเกิน
เอออย่าเกิน
กฎหมายกำหนดเพราะว่าสมมติดื่มมาดื่มมาอะไรมารู้ว่าตัวเองจะเกินหรือไม่เกินกลัวก็เราก็สามารถดำเนินการแท็กซี่ก็ได้ แท็กซี่ที่ถูกกฎหมายเนาะแท็กซี่ก็ได้หรือว่าบริการอื่นก็ได้
อ่า
ปลอดภัยตัวเราเอง แล้วก็ไม่เกิดประเด็นกับคนรอบข้างเนาะ
อืม
แล้วก็หน้าที่ประชาสัมพันธ์นะหัวหน้าเนาะ
อ่า นั่นไหมเขาก็นำตัวนะครับผู้ต้องขังผู้ต้องหาไปผู้ถูกกล่าวหาไปแล้วนะครับนะ เออ เราไม่ได้ถ่ายหน้าเขานะครับนี่ไปแล้ว นี่ต้องใครที่ดื่มสายดื่มสายเมาครับ ก็ต้องคุมตัวไปนะครับไปสภ.บางบัวทอง ทำเนี่ยมีรถอันนี้ด้วยนะเห็นไหม นี่
รถ วี ไอ พี
รถ วี ไอ พี นี่เห็นไหม นี่เราไม่ได้ถ่ายแล้วครับผู้ที่เขาโดนเพราะว่าเขาอยู่ในรถแล้วเออมืดตึ๊บนะครับตรงนี้ มีการคุมตัวไปแล้วนะครับอ่าสายดื่มสายเมานะครับอย่าดื่มอย่าเมา ดีกว่านะครับตำรวจก็ มีหน้าที่นะครับนานๆนะครับพี่ๆตำรวจจราจรสน.บางบัวทองนี่ก็ถือว่าไม่ค่อยตั้งไม่อ่าตั้งอยู่แล้วแต่แบบแผนเขาเราก็ไม่ทราบเราไม่ไม่บอกแล้วกันว่าแบบแผนเขายังไงพอดีผมเห็นพี่เล็กพวงนะครับเขาได้ทำการไลฟ์สดผมก็เลยอ่ะมาสนับสนุนนะครับแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ช่วยๆกันนะครับหลายช่องทาง เห็นไหมครับเต็มระบบเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับจากกาญจนาที่จะเข้าไปตลาดบางบัวทองครับทุกคนอตอนนี้ตำรวจ ตึงกำลังนะครับทั้งสองฝั่งทาง บอกเลยนะครับสายดื่มสายเมา ถ้าดื่มเมาแล้วไปฟื้นอยู่ที่โรงพักแน่นอนครับงานนี้ อ่ะสวัสดียามดึกครับทุกคนครับวันนี้จุดตรวจก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะ บอกเลยนะครับแต่เป็น อันนี้ไม่ใช่พื้นที่ของบกจรเพราะว่ามันเป็นเขตสภแล้วอ่าเป็นเขตถือว่าปริมณฑลแล้ว อืมไม่ใช่เขตนครบาลนะครับท่านผู้ชมตรงนี้สภเขารับผิดชอบแต่ก็ต้องชื่นชมนะครับเจ้าหน้าที่ก็อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบนี่ครับ สนที่ก็ถือว่าเอาเป็นตัวอย่างก็ได้นะ เออสภ บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมผู้ท่านผู้กำกับแล้วกันนะครับที่บังคับนะครับ เกี่ยวกับระเบียบของตลนะครับอย่างเคร่งครัด เอ่อมีป้ายมีไฟนะครับที่ชัดเจน มีจุดตรวจมีชื่อผู้ควบคุมด่านนะครับเราก็ให้ความร่วมมือครับถ้าตำรวจต่างเป่าเนาะ เออ เอาอย่าบอกนะว่าวสิบสี่
สี่
ฮะ
สี่
อ้าว ใช่เหรอเร็วจัง
เวลา
จริงๆน่าจะตั้งสักเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้เนาะ อืม
มานี่แหละ
เอา เอาเหรอจริงเหรอนะครับ เขาก็ได้ อ่า คน
ไหนเจ้า วัดใจอยู่ไหนเนี่ย
ก็ได้ผู้นะครับผู้ถูกกล่าวหาไปแล้วนะครับอืม
ประมาณ หลายรายเหมือนกัน
อ่า ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับสายดื่มสายเมานะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการวสิบสี่นะครับผมก็อยากให้ตั้งจริงๆผมอยากให้ตั้งแบบว่า จนถึง เที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ เนาะ
ไหนไปไหนเที่ยงคืนแล้วก็ว่าไป
เออเที่ยงคืนเพราะคนเมาเราอันนี้เราไม่มาสนับสนุนอยู่แล้วนะครับเราสนับสนุนตำรวจอยากให้ตั้งนานนะครับแต่เขาตั้งไม่นาน เออเป็นเพราะเหตุใดอันนี้เราไม่ทราบนะครับ อยากให้พี่ๆตำรวจเขาแบบ ตั้งนานๆหน่อยอะไรประมาณนี้
เอฟซีที่ตำรวจก็มีนะเราติดตามเราเข้ามาดู
อืม
บางคนก็รับไม่ได้ บางคนก็รับไม่ได้
อ่ากราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ไม่รู้ใจ
พี่ๆตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่ครับหน้าที่ของตำรวจก็มี ประมาณนี้แหละนะครับก็ถือว่าสภ.นี้ไม่ค่อย ไม่ถือว่าค่อยตั้งด่านเท่าไหร่เราไม่เห็นนะครับนะเราไม่ค่อยเห็นเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับไม่ได้มาด่าเนาะ เรามาชมแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ก็ต้องกราบเรียนนะครับท่านผู้กำกับอันนี้ก็ ชื่นชมท่านแล้วกันนะครับอุปกรณ์ถือว่าครบ ไม่ได้เป็นข้อคอรหา ไม่ได้เป็นข้อคอรหาให้พี่น้องประชาชนสงสัยนะครับเออสภ.อื่นก็ต้องเอาเยี่ยงอย่างเหมือนสภ.บางบัวทองนะครับอันนี้เราก็อันไหนที่เราเห็นแล้วเรา เห็นแล้วมันถูกต้องนะครับเราก็ต้องชื่นชมเราก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเห็นไหมป้ายมีอุปกรณ์มีกล้อง ซี ซี ที วี มีอุปกรณ์ครบนะครับเจ้าหน้าที่ก็ เออยิ้มแย้มน่ารักกันทุกคนอืม อ่าใครที่ โดนจับก็อยู่ในนะครับมีรถ วี ไอ พี นะครับอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหมเนี่ย วสิบสี่แล้วนะครับทุกคน ก็ เดินทางปลอดภัยครับนะสายดื่มสายเมา ไม่ใช่แต่สนนี้นะครับสภ.นี้ที่เขาตั้งนะ สนอื่นนะครับบกจรก็เต็มระบบเหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับเขตนครบาลก็ คึกคักบอกเลยครับคึกคักเลยตอนตอนนี้ อืม นี่ครับกล้องนะครับ การตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีกล้องเห็นไหม มันไม่ใช่ภาระนะครับมันเป็นกฎหมายนะครับพรบอุ้มหายเนี่ยมันมีอุปกรณ์กล้อง body camera กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยมันก็ต้องมี นี่ครับเขาไม่ได้แบบว่าทำลวกๆนะครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมทางสภ.บางบัวทองครับชื่นชมท่าน สารวัตรจราจร ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะครับที่ทำงานแบบ เต็มที่แล้วกันนะครับก็มีได้อยู่นะครับผู้ต้องหาไปกี่รายวันนี้มีมีผู้ต้องหาเยอะไหม สามสี่รายที่เห็นเนาะ ที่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 เราเห็น เออนะครับ อ่านะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ สายดื่มสายเมาเมาไม่ขับนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ